เลือกตั้งวันที่8วัชรพล
คลองโคกแฝกตัวนี้ที่ก่อสร้างมาในระยะเวลาปี 2 ปีเนี่ยเกิดชำรุดพังมาเป็นระยะทาง 8 กิโลเมตรกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้ำที่มาเนี่ยไปในตัวเมืองเต็มๆนั่นหมายความถึงในตัวเมืองเมืองเศรษฐกิจน้ำท่วม
มรศักดิ์ครับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพล โตมรศักดิ์โคราชผมมีเรื่องหารือเร่งด่วนมีพี่น้องประชาชนเขตขามทะเลสอและอำเภอเมืองที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียน
ครับสำหรับเรื่องของคลองโคกแฝกที่ผมได้ต่อสู้ให้กับพี่น้องประชาชน ในการเลือกตั้งปี 62 ถึงปี 66 เนี่ยผมก็ได้ไปอยู่อีกเขตเลือกตั้งหนึ่ง พี่น้องชาวโคราชอาจจะไม่รู้ว่าวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในตัวเมืองเนี่ยกรมชลประทานได้ออกแบบในการแก้ไขก็คือผันน้ำจากบริเวณประตูน้ำที่บ้านละลมหม้อนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะแยกออกไปทางขามทะเลสอแล้วไปสู่บึงพุทราซึ่งเป็นแก้มลิง ในระยะทาง 14 กิโลเมตรแต่สิ่งหนึ่งที่ชลประทานเนี่ยได้ดำเนินการก็คือในปี 53-54 เกิดน้ำท่วมใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้ำที่มาเนี่ยไปในตัวเมืองเต็มๆนั่นหมายความถึงในตัวเมืองเมืองเศรษฐกิจน้ำท่วมงั้นก็มีการผันน้ำออกไปก็เลยได้ใช้เงินงบประมาณก้อนหนึ่งมาก่อสร้างคลองระบายน้ำเรียกว่าคลองโคกแฝกเพื่อจะผันน้ำจากประตูระบายน้ำระบมหม้อผ่านบ้านโคกแฝกขามทะเลสอไปสู่บึงพุทรา14 กิโลเมตรกว่าก็มีการดำเนินการก่อสร้างในปี 58 59 และทำไมผมถึงต้องเอาเรื่องนี้ไปพูดในสภาล่ะครับก็เพราะว่าในปี 62 ที่ผมมาเป็นผู้แทนเนี่ยคลองโคกแฝกตัวนี้ที่ก่อสร้างมาในระยะเวลาปี 2 ปีเนี่ยเกิดชำรุดพังมาเป็นระยะทาง 8 กิโลเมตรกว่าและคลองที่สร้างเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรในเขต 2-3 ตำบลเพราะพังลงมาแล้วไม่ว่าครับคลองยังไปออกแบบเป็นคลองสองฝั่งทำให้การที่จะสูบน้ำหรือผันน้ำเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรมนี่ทำไม่ได้เลยกลับกลายเป็นการสร้างปัญหาผมจึงเอาเรื่องนี้ไปอภิปรายในสภาในปีถ้าจำไม่ผิดปี 65 นะครับแล้วต่อจากนั้นมาท่านอธิบดีกรมชลประทานก็ดีในส่วนของกรมชลประทานก็ดีท่านก็ได้มีสั่งการลงมาว่าเห็นควรดำเนินการในการที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบคลองโคกแฝกนี้ใหม่โดยให้เงินงบประมาณถึง 440 ล้านเป็นงบแบบผูกพันวันนี้ส่วนหนึ่งได้ดำเนินการแล้วนี่คือความภาคภูมิใจที่เราเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมต่อสู้ผมทำจริงทำถึงและวัชรพลทำได้นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมกล้าพูดได้เลยว่านี่คือผลงานที่ผมได้ต่อสู้ร่วมกับพี่น้องประชาชนโดยการนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชน